สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 601 ถึง 1200 EP141 ตอนที่ 883 ถึง 884 เริ่มกันเลยครับ
วินาทีที่ทางผ่านสู่ดาราจักรพันธมิตรเซียนเปิดขึ้น รอยแยกก็ถูกฉีกเปิดออก ขยายตัวข้ามผ่านน่านฟ้าอย่างรวดเร็ว วินาทีนั้นเซียนทั้งหมดในดาราจักรทุกชั้นฟ้าต่างก็มองไกลๆ สายตาแห่งความโลภมุ่งออกมาจากดาวเคราะห์เซียนทุกดวงในดาราจักร ราวกับสายตาพวกนั้นสามารถทะลุผ่านหินสื่อสาร และตรงเข้าไปในดาราจักรพันธมิตรเซียน การรบระหว่างดาราจักรทุกชั้นฟ้าและดาราจักรพันธมิตรเซียนเริ่มต้น ปรมาจารย์จงเฉินยิ้มพลางร้องกึกก้องไปทั่วดาราจักร เอ่ยเสียงสะท้อนขึ้นอีกครา มหากองทัพเซียนแห่งแดนตะวันออก ตะวันตก เหนือและใต้ จงเข่นฆ่าทุกคนที่ขวางทางพวกเจ้าในดาราจักรพันธมิตรเซียน ในอีก3 วัน จงยึดครองดาวเคราะห์เซียน3ดวงเป็นฐานให้กับดาราจักรของเรา สิ้นเสียงสั่งการ กองทัพเซียนหมื่นคนทางฝั่งตะวันออกพลันมองขึ้นไป ชายในชุดเกราะด้านหน้าออกคำสั่ง ทั้งหมดพุ่งเข้าหารอยแยกดุจจะอุกาบาต ทั้งหมดพุ่งสุดแรงเข้าสู่ดาราจักรพันธมิตรเซียนพร้อมด้วยจิตสังหารเต็มเปี่ยม เซียนนับหมื่นตนทางฝั่งเหนือต่างก็เคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน กองทัพทางฝั่งตะวันตกและใต้ก็ตามกันไปติดๆ ท้องฟ้าปกคลุมอยู่ในปราณกระบี่ เหล่าเซียนเข็นฆ่าสังหารระหว่างทางเข้าสู่ดาราจักรพันธมิตรเซียน เทพสายฟ้า รองเทพสายฟ้า และเทพ108ตน ทั้งหมดนำธงคำสั่งของตนเองไปเข้าสู่ดาราจักรพันธมิตรเซียน ข้างในอารามเทพอัศนี เหล่าเทพ108ตนพลันพุ่งเข้าหารอยแยกในท้องฟ้าทันที จิตสังหารเต็มได้ทั่วบริเวณอย่างแข็งแกร่ง ข้า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตะโกน แต่ทำให้เจตนาสู้รบของเซียนรอบด้านพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุด ดาราจักรทุกชั้นฟ้าเปิดค่ายกลเคลื่อนย้าย ขณะปรมาจารย์จงเฉินร้องตะโกน หินสื่อสารซึ่งอยู่บนดาวเคราะห์เซียนทั้งหมดพลันแตกสลายก่อตัวเป็นค่ายกล
เหล่าเซียนเดินเข้าไปในค่ายกลทีละคนภายใต้การนำของบรรพชนตนเอง เมื่อพวกเขาปรากฏตัวอีกครั้ง จึงอยู่ถัดจากรอยแยกที่จะนำทางสู่ดาราจักรพันธมิตรเซียนแล้ว วินาทีที่พวกเขาปรากฏตัวจึงพลันพุ่งเข้าไปในรอยแยกทันที สายตาเต็มไปด้วยความโลภโมโทสัน เหล่าเซียนเข้าไปในดาราจักรพันธมิตรเซียนมากขึ้นและมากขึ้น ภัยพิบัติค่อยๆเริ่มก่อตัว ปรมาจารย์จงเฉินยิ้มก้าวเท้าเข้าไปในรอยแยกและมาถึงในดาราจักรพันธมิตรเซียน ใบหน้าเผยความเกลียดชังสุดขั้ว จงกลซื้อ ข้ากลับมาแล้ว รอยแยกกว้างหมื่นฟุตปรากฏขึ้นทางฝั่งทิศตะวันตกของดาราจักรพันธมิตรเซียนและปลดปล่อยกลิ่นอายเย็นเยียบไร้ก้นบึ้งเซียนนับไม่ถ้วนพุ่งออกไปเต็มทั่วท้องฟ้า การต่อสู้ระหว่างสองดาราจักรไม่แตกต่างอะไรกับเทพและปีศาจ ห่างออกไปไม่ไกล กองทัพเซียนหนึ่งกำลังผ่านเข้ามา พวกเขาเพิ่งได้รับการอนุมัติ กลายเป็นแคว้นเซียนระดับ 6 พวกเขากำลังมุ่งไปที่ดาวเคราะห์เซียนที่ได้รับการแต่งตั้ง เพื่อให้กลายเป็นแคว้นเซียนของตนเอง ฉากเหตุการณ์เบื้องหน้าทำให้สีหน้าของเซียนดาราจักรพันธมิตรต้องเปลี่ยนไปมหาศาล ผู้นำเป็นชายวัยกลางคน สีหน้ามืดมนร้องตะโกนออกมาโดยไม่ลังเล กระจายตัว ทุกคนถอยกลับไปที่ดาวซุนถิงด้วยตัวเอง จากนั้นเขารีบล่าถอย สีหน้าของเซียนฝั่งพันธมิตรทั้งหมดเปลี่ยนไป ขณะเดียวกันสายตาแต่ละคนมืดมน ไม่มีร่องรอยตื่นตระหนก นี่เป็นส่วนพื้นฐานระหว่างเซียนฝั่งทุกชั้นฟ้าและฝั่งพันธมิตร ในดาราจักรพันธมิตรเซียนการเข่นฆ่าถือเป็นเรื่องปกติ คนที่สามารถเอาชีวิตรอดได้จนถึงตอนนี้ ต่างก็ผ่านอะไรมามาก ทุกคนคือจิ้งจกเจ้าเหล่และเหลี่ยมจัด ขณะนี้ยามที่สายตาแต่ละคนมืดมน พวกเขาก็สงบนิ่งไปด้วย ไม่จำเป็นต้องให้
วัยกลางคนสั่งการ ทั้งหมดก็หยุดลงและรีบกระจายตัวกันออกไป เซียนแต่ละคนหนีรอดด้วยวิธีการของตนเอง โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เซียนบางส่วนดวงตาส่องสว่างขึ้นขณะหลบหนีไปด้วย พวกเขาหวังจะล่อคนที่ไล่ล่ามาและฆ่าพวกเขาเสียเพื่อฮุบสมบัติ แผนชั่วร้ายทั้งหมดแล่นผ่านความคิดแต่ละคน เหล่าเซียนทุกชั้นฟ้ายังไม่รับรู้ บางส่วนสังเกตได้แล้วรีบไล่ล่าตามหลังเซียนฝั่งพันธมิตรไป หนึ่งในเซียนฝั่งทุกชั้นฟ้ารีบใช้วิชาขณะกำลังไล่ล่าทำให้เซียนพันธมิตรซึ่งกำลังหลบหนีต้องกระอักโลหิตออกมาคำใหญ่ เขาเริ่มท้อแท้กระทั่งความเร็วตกลง ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เซียนฝั่งทุกชั้นฟ้าหัวเราะก้าวเท้าไปข้างหน้าเข้าใกล้เซียนพันธมิตร ทว่าวินาทีที่เขาเข้าไปใกล้แววตาสิ้นหวังหายไป ถูกแทนที่ด้วยการเยาะเย้ยและเอาคืน เสียงปะทุดังขึ้นหลังจากนั้นเกิดเสียงร้องโหยหวนดังสะท้อน ท้ายที่สุดเซียนฝั่งพันธมิตรก็รีบเหาะเหินออกไปไกลพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่งในมือ ด้านหลังเขาเป็นร่างเซียนฝั่งทุกชั้นฟ้าที่พังทลายและหายไป ฉากเหตุการณ์นี้วนซ้ำกับนักล่าคนอื่นเช่นกัน หวังหลินมองเหล่าเซียนที่กำลังเข้าไปในรอยแยกแต่เขาไม่ได้เคลื่อนไหว ผู้เฒ่าเซี่ยงแห่งตระกูลเซี่ยงมองไปที่รอยแยกและเผยสายตาเย็นชา ร่างกายกระพริบวาบร่อนลงบนสนามพลางกล่าวกับหวังหลิน ซิ่วมู่ตามข้ามา ด้วยวิถีของเจ้าแล้วข้าเดาได้ว่าเจ้าไม่อยากเข้าร่วมในคลื่นลูกแรกนักหรอก สินคำพูดก้อนเมฆหนึ่งปรากฏใต้ฝ่าเท้าและเขาก็ลอยตัวออกไปไกล หวังหลินดวงตาสงบนิ่งอันที่จริงแล้วแม้เรื่องนี้จะไม่เกี่ยวกับลี่มู่หวานเขาก็จะไม่เป็นคลื่นลูกแรกที่เขาเข้าไปหรอก ในการต่อสู้ระหว่างสองดาราจักรเขาจะต้องระมัดระวัง
เมื่อเขามองกลับไปที่ฉิงชุย ฉิงชุยยืนขึ้นและเคลื่อนกายมาข้างหวังหลิน มองหวังหลินหนึ่งคราและติดตามหลังผู้เฒ่าเซี่ยงไปด้วย ลี่หยุนจือเห็นแบบนี้เขาลังเลเล็กน้อยจากนั้นถอนสายตากลับมาสู่รอยร้าวเบื้องบน ระดับบ่มเพาะของผู้เฒ่าเซี่ยงนับว่าแข็งแกร่ง ดังนั้นเขาจึงรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัด ก้าวเท้าไม่กี่ครั้ง เขาก็ออกมาจากอารามเทพอัศนี มุ่งตรงเข้าหาฝั่งตะวันออก ฉิงชุยติดตามด้านหลังอย่างระวัง สายลมทมิฬล้อมรอบหวังหลิน ดังนั้นเขาจึงไม่ช้าเลย ระหว่างทางผู้เฒ่าเซี่ยงไม่พูดอะไรเลย หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน เมื่อเข้าใกล้ดาวตงหลิน เขาจึงเอ่ยปาก ซิวมู ด้วยระดับบ่มเพาะของเจ้าตอนนี้มันไม่ง่ายนัก เจ้าต้องมั่นใจว่าทั้งหมดนี้มันคุ้มค่า ยิ่งไปกว่านั้น ข้าไม่มั่นใจว่าบรรพชนจะช่วยเจ้า ดังนั้นเจ้าควรเตรียมตัวไว้ หวังหลินกล่าวท่าทีสงบ ผู้น้อยเข้าใจ ผู้เฒ่าเซี่ยงได้ยินเช่นนี้ เขาก็ไม่พูดอะไรอีก ดาวตงหลินคงอยู่อย่างลี้ลับในดาราจักรทุกชั้นฟ้า ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิม และเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่อง ขณะผู้เฒ่าเซี่ยงเหาะเหิน เขามักจะนำหินหยกแดงออกมาเป็นบางครั้ง เพื่อหาอะไรบางอย่าง ณ วันนี้เอง ภายใต้การนำทางของผู้เฒ่าเซี่ยง หวังหลินจึงได้เห็นดาวที่น่าจับตามองที่สุดห่างออกไปไกล ดาวดวงนี้ขนาดใหญ่มาก กระทั่งใหญ่กว่าดาวเทียนหยุนอีกเล็กน้อย บนดาวดวงมีหลุมขนาดใหญ่จำนวนมาก และมีสีเหลืองเข้ม หากมองไกลๆจะเกิดกลิ่นอายแจงแกร่งกดดันเข้าใส่ นี่คือดาวตงหลิน มีดาวเคราะห์เสียเล็กๆหลายสิบดวงกำลังหมุนวนรอบอย่างช้าๆ บางครั้งก็มีแสงกฎเกณฑ์กระพริบวาบออกมาจากดาวตงหลิน ชัดเจนว่าดาวดวงนี้มีกฎเกณฑ์ทรงพลังยิ่งอยู่ภายใน หากเข้าไปโดยไม่มีวิธีการทำลาย คงตายโดยไม่ต้องสงสัย
ผู้เฒ่าเซียงสร้างผนึกบนแขนขวาและชี้ออกไป ดาวเล็กๆที่โคจรรอบดาวตงหลิน พลันหลุดจากวงโคจรและลอยเข้าหาผู้เฒ่าเซียง เมื่อมันเข้ามาใกล้ พลันเกิดแสงตระพริบและก่อตัวเป็นไข้กลเคลื่อนย้าย ขุนนางเทพฉิงชุยซิ่วมู่ตามข้ามา ขณะเอ่ยขึ้นเขาก็ก้าวเข้าไปในไข้กลเคลื่อนย้าย ฉิงชุยเข้าไปพร้อมกับหวังหลิน วินาทีที่ทั้งสามเข้าไปในไข้กลเคลื่อนย้าย เกิดแสงกระพริบขึ้นมาและทั้งสามก็หายวับไป พวกเขาปรากฏตัวอีกครั้งบนดาวตวงหลิน สายลมพัดอ่อนๆเผยกลิ่นคาวเลือด ทั้งดวงดาวปลดปล่อยสัมผัสความรุนแรง หวังหลินสูดหายใจ ลึกยืนบนดาวตงหลิน กลิ่นอายที่นี่แตกต่างจากดาวเคราะห์อื่นในดาราจักรทุกชั้นฟ้า ผู้เฒ่าเซียงไม่ได้พาพวกเขาไปที่บ้านตระกูล แต่กลับมุ่งไปทางทิศตะวันตกแทน พื้นที่ฝั่งทิศตะวันตกห่างออกไปนับพันลี้ มีสุสานอันยุ่งเหยิงกองไม่เป็นระเบียบ พื้นดินบนสุสานเป็นสีแดงเข้ม และปล่อยกลิ่นคาวเลือดเข้มข้น แขนขาแห้งเหี่ยวกระจัดกระจายไปทั่ว และมีแร้งหัวโล้นบินเป็นวงกลมด้านบน บางครั้งพวกมันก็ลงมาฉีกเศษเนื้อออกไป สายตาไม่หวาดกลัวผู้คน และเย็นชาเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งเข้าไปลึกก็ยิ่งมีแขนขาน้อยลง หลุมฝังศพไม่สมประกอบมีอยู่ทุกที่ กองเป็นชั้นๆอย่างหนาแน่น แม้สีหน้าหวังหลินยังคงสงบนิ่ง แต่จิตใจตื่นตระหนก เขาบ่มเพาะวิธีฝึกของสำนักหลอมวิญญาณ ดังนั้นจึงมีความรู้สึกไวต่อเหล่าดวงวิญญาณ ที่นี่มีวิญญาณไม่สมบูรณ์นับไม่ถ้วน กระทั่งธงวิญญาณ 1,000 ล้านดวง ยังมีวิญญาณน้อยกว่าสถานที่แห่งนี้ ถ้าข้าดูดซับวิญญาณที่นี่ข้าคงสามารถสร้างธงวิญญาณได้ในพริบตาหวังหลินมองไปรอบๆและขบคิดเงียบๆพื้นที่สุดขอบฝั่งตะวันตกของดาวตงหลินคือพื้นที่ต้องห้ามและคนภายนอกไม่อนุญาตให้เข้าไปได้ที่นี่คือตำแหน่งหนึ่งในบรรพชนตระกูลเซี่ยงคนสุดท้ายปิดด่าน
ฝึกต้น น้ำเสียงผู้เฒ่าเซี่ยงสงบนิ่งแต่ก็มีสัมผัสแห่งความเคารพอยู่ในนั้น ฉิงช่วยขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางมองไปรอบๆแต่ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ขณะที่พวกเขาเคลื่อนตัวไปทั้งสามค่อยๆเข้าไปในส่วนลึกของสุสาน รอบด้านเปลี่ยนจากพื้นที่สีแดงเข้มไปเป็นสีดำสนิท พื้นดินสีดำและไร้ร่องรอยแห่งชีวิต ราวกับดินแดงแห่งความตายที่ที่พลังชีวิตมิอาจย่างกรายเข้าไปถึง ขณะที่ยืนอยู่ที่นี่หวังหลินรู้สึกอ่อนแรงทันทีราวกับพื้นดินกำลังดูดซับพลังชีวิตเขา ถ้าเขาอยู่ที่นี่นานเกินไปพลังชีวิตเขาคงจะสูญสิ้นไปหมด บนพื้นดินสีดำไม่มีของอันใดเป็นเพียงแค่พื้นที่โล่งเตียนทว่ามีบางอย่างที่ทำให้จิตใจหวังหลินสั่นเทา ราวกับมีกลิ่นอายแห่งความตายซ่อนอยู่ใต้ดินรุนแรงพอจะเข็นฆ่าสวรรค์ ผู้เฒ่าเซี่ยงสูดหายใจลึก เอ่ยกล่าวด้วยสีหน้าเคารพยิ่ง เซี่ยงหยุนตง สมาชิกตระกูลเซี่ยงเรียนขอเข้าพบบรรพชน ตอนที่ 88 พลังชีวิต ผืนดินสั่นเทาหวังหลินสัมผัสคลื่นพลังหนึ่งกำลังออกมาจากใต้ดิน พื้นผิวดินสั่น คลื่นส่งพลังยิ่งเมื่อมันมาถึงผิวดินทำให้ทั้งดาวสั่นไหวรุนแรง มีเรื่องอะไร น้ำเสียงสงบนิ่งดังสะท้อนฟ้าดินจากนั้นกลิ่นอายโบราณเติมเต็มไปทั่วบริเวณราวกับเสียงนี้ไม่ได้มาจากด้านล่างแต่มาจากความว่างเปล่าและผ่านช่วงเวลา น้ำเสียงราวกับออกมาจากโลกแห่งเซียนโบราณเมื่อหลายพันหลายหมื่นปีก่อน ดวงตาขวาชิงช่วยกระพริบแสงสีแดงเขามองลงไปพื้นดินด้านหน้าแต่สีหน้าไม่เปลี่ยนอันใด ผู้เฒ่าเซี่ยงกล่าวด้วยความเคารพ การต่อสู้ระหว่างดาราจากทุกชั้นฟ้าและพันธมิตรเซียนเริ่มขึ้นแล้วคนผู้นี้ได้รับอันดับหนึ่งในการแข่งขันตำแหน่งเทพและได้รับคำสัญญาจากตระกูลเซี่ยงของเราทว่าสิ่งที่เขาขอเป็นสิ่งที่ผู้น้อยมิอาจทำได้ข้าหวังว่าผู้อาวุโสยินดีจะใช้วิชาเจ็ดยามเย็น หลังเซี่ยงหยุนตงกล่าวจบหวังหลินรู้สึกถึงสัมผัสวิญญาณเหนือจินตนาการจับจ้องมาที่เขาช่างน่าหวาดกลัวยิ่งหวังหลินบังคับตัวเองไม่ให้ล่าถอยสงบนิ่งให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สัมผัสวิญญาณนี้แข็งแกร่งเกินไปแต่มันไม่อาจมองทะลุเขาออกอย่างปรุโปร่ง วินาทีนี้เสี้ยวต้นต่อพลังดั้งเดิมจากตาที่3ก็แพร่กระจายออกมาในร่างกาย สัมผัสวิญญาณตรวจสอบเขาอีกครั้งและถอยกลับอย่างรวดเร็ว ให้เขาลงมาด้วยตัวเอง
น้ำเสียงโบราณดังสะท้อน จากนั้นเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากพื้นดินเบื้องหน้า บนพื้นเปิดช่องว่างหนึ่งเป็นห้วยลึก เสียงหยุนตงพยักหน้าอย่างรวดเร็วและหันกลับมามองหวังหลิน เดิมทีเขามั่นใจเพียงแค่5 ใน 10 ส่วน อีกทั้งบรรพชนมีความคิดประหลาดบรรพชนอาจจะไม่สนใจเรื่องสัญญาจากการแข่งขันตำแหน่งเทพ
ตอนนี้นั้นบรรพชนยอมตกลงแล้ว เซี่ยงหยุนตงยิ้มและเอ่ยขึ้น ซิวมู่ลงไป ข้าจะรอเจ้าที่นี่ หวังหลินพยักหน้าและมองไปที่ฉิงชุย ตาขวาฉิงชุยส่องประกายสีแดงเจิดจรัส เขากล่าวอย่างสงบนิ่ง หากมีใครกล้าทำร้ายเจ้า เมื่อนั้นสายธารโลหิตจากคนตระกูลเซี่ยงจะไหลนองบนดาวตงหลิน แม้น้ำเสียงแจ่มใสแต่กลับเต็มไปด้วยจิตสังหารเซี่ยงหยุนตงขมวดคิ้ว ทำได้แค่เพียงยิ้มบิดเบี้ยวเงียบๆ หวังหลินเผยความกตัญญูรู้คุณ ในชีวิตเขามีคนไม่มากนักที่เขากตัญญูด้วย ซือถูหนาน โจยี่ ตุนเทียน และตอนนี้ ฉิงชุย หวังหลินสูดหายใจลึก คำนับฝ่ามือใส่ฉิงชุยและเซี่ยงหยุนตง จากนั้นหันกลับมาเดินเข้าไปในร่องธาร ร่องธารนี้ใหญ่มาก หวังหลินเดินลงไปอย่างต่อเนื่อง ดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้ากำแพงเรียบเนียน แต่ไม่มีสัญญาณชีวิตข้างใน ทว่าลำห้วยแห่งนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ยิ่งลงไปเรื่อยๆ กลิ่นอายแห่งความตายก็ยิ่งรุนแรงขึ้น ท้ายที่สุดกลิ่นอายก็ล้อมรอบบริเวณ และเกือบเปลี่ยนกลายเป็นรูปร่าง ทำให้หวังหลินรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างยิ่ง เขารู้สึกเหมือนเป็นเปลวเพลิงเล็กๆ ที่ถูกสายลมเย็นห่อหุ้มเอาไว้ แตกดับได้ทุกเมื่อจากสายลมเย็น กลิ่นอายแห่งความตายค่อยๆรุนแรง และเจาะทะลุเข้าไปในร่างหวังหลิน หากเป็นคนอื่นคงตัวแข็งทื่อ ชีวิตตกอยู่ในอันตราย ทว่าหวังหลินฝึกฝนเขตแดนแห่งชีวิตและความตายมาตอนที่เขาอยู่ระดับขั้นแรก ในช่วงการฝึกฝนแรกเริ่ม หวังหลินก็ฝึกฝนวิถีเซียนนรก ดังนั้นจึงคุ้นเคยกับกลิ่นอายแห่งความตาย ณ ตอนนี้พลังดั้งเดิมเขาโคจรไปมา ปลาหยินหยางเริ่มหมุนวนรอบตัว กลิ่นอายแห่งความตายถูกผลักออกไป จนเขาไม่ได้ถูกมันทำร้ายบาดเจ็บสาหัส ลำห้วยแห่งนี้ลึกมากราวกับไม่มีจุดสิ้นสุด หวังหลินเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วแต่
กระนั้นผ่านไป7 นาที เขาก็ยังไม่เห็นปลายทาง โคจรพลังดั้งเดิมในร่างกายด้วยสีหน้าสงบนิ่ง และกระตุ้นเขตแดนแห่งเวกรรม หลังผ่านไปอีกสักพัก ขณะที่กลิ่นอายแห่งความตายหนานนกระทั่งปลาหยินยางก็ยังได้รับผลกระทบและชะลอตัวลง ทว่าวินาทีนั้น ร่างกายหวังหลินสั่นเทาเมื่อเหยียบไปบนพื้น สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าเขาคืออุโมงค์แห่งหนึ่ง อุโมงค์แห่งนี้มืดมิดไร้แสงไฟ กระทั่งด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินเองก็ยังไม่สามารถมองเห็นอย่างชัดเจน เขาเห็นแต่เพียงเส้นผิวขรุขระเท่านั้น มานี่ น้ำเสียงโบราณดังกึกก้องในอุโมงค์เงี่ยงสงัดและให้ความรู้สึกประหลาด หวังหลินขบคิดชั่วครู่ ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเดินไปบนเส้นทาง อุโมงค์นี้ไม่ได้ยาวนัก หลังจากเดินมาได้7 นาที หวังหลินก็มาถึงปลายหลุม สิ่งที่เขาเห็นทำให้รูม่านตาหดลงทันที กะโหลกมนุษย์ กะโหลกมนุษย์ทับซ้อนกันอย่างหนาแน่นนับไม่ถ้วน ปลายสุดอุโมงค์มีพื้นที่กว้างใหญ่ สุดลูกหูตามีแต่เพียงกะโหลกที่ปลดปล่อยเย็นเยียบหนาแน่น ทุกสิ่งเบื้องหน้าเขาคือทะเลกะโหลกมนุษย์ แม้ความคิดจิตใจหวังหลินจะแข็งแกร่ง ศีรษะก็ยังด้านชา อดไม่ได้ที่จะถอยไป2 ก้าว สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ที่นี่มีกะโหลกมนุษย์มากมายเกินไป มากเกินกว่าจะนับได้ ใครก็ตามที่ได้เห็น จิตใจคงสั่นเทา กลิ่นอายแห่งความตายอันหนาแน่น ก่อตัวเป็นพายุพัดผ่านทะเลกะโหลกมนุษย์เหล่านี้ ภายใต้ผลกระทบจากกลิ่นอายความตาย หวังหลินรู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออก แววตาหวาดกลัวถึงขีดสุด ภายในพายุ ณ ใจกลางทะเลกะโหลกมนุษย์ มีแท่นก่อด้วยมือ ซึ่งมีโลงศพสีเหลืองอยู่บนนั้น โลงศพไม้มีแผลกัด แต่กลับมีกลิ่นอายบ้าคลั่งออกมาจากมัน เจ้าชื่ออะไร น้ำเสียงโบราณดังออกมาจากโลงศพและสะท้อนอยู่ในพื้นที่
หวังหลินสูดหายใจลึก พลางระงับความตกใจและกลิ่นอายหนักหน่วง กล่าวตอบอย่างนอบน้อม ผู้น้อยซิ่วมู่ขอคารวะผู้อาวุโส เจ้าใช่ไหมที่ต้องการให้ข้าใช้วิชาเจ็ดยามเย็น มิอาจบอกได้ว่าเจ้าของเสียงโกรธหรือยินดี แต่มีแรงกดดันล้อมรอบบริเวณด้วย หวังหลินสงบจิตใจและตอบกลับไป ครับ ข้าช่วยเจ้าได้ แต่ว่าแค่สัญญาจากตระกูลเซี่ยงยังไม่พอข้าต้องการพลังชีวิตเจ้าครึ่งหนึ่ง น้ำเสียงโบราณเปลี่ยนกลายเป็นสัมผัสวิญญาณ วินาทีที่มันแพร่กระจายออกมาทำให้กลิ่นอายในบริเวณรอบด้านหนาแน่นขึ้นไปอีก กระทั่งกะโหลกมนุษย์ในทะเลยังเริ่มเคลื่อนไหว กะโหลกนับไม่ถ้วนส่องแสงชั่วร้ายออกมาในตา ฉากเหตุการณ์นี้ประหลาดเกินไป ในสายตาหวังหลินมันราวกับกะโหลกทุกหัวลืมตาขึ้นมา มีวิญญาณอยู่ข้างใน สายตาทุกดวงรวมกันจ้องไปที่ร่างเขา วินาทีนั้นสายตาที่มิอาจประมาณได้ตกลงมาหาเขา พลังชีวิตในร่างหวังหลินพังทลายและหายไป เส้นผมครึ่งหนึ่งของเขาเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวดุจหิมะ รูปร่างหวังหลินแก่ชราขึ้นทันทีด้วยตาเปล่า เปลี่ยนจากชายหนุ่มเป็นวัยกลางคน สัมผัสแห่งความอ่อนแอที่เขาไม่เคยสัมผัสได้มาก่อนพลันปรากฏขึ้นในจิตใจหวังหลิน แม้ระดับบ่มเพาะไม่ได้รับผลกระทบ แต่ความรู้สึกอ่อนแอนี้ไม่จางหายไป
น้ำเสียงบรรพชนตระกูลเซี่ยงค่อยๆเอื้อนเอ่ยออกมา นำคนที่เจ้าต้องการให้ช่วยออกมา หวังหลินขบคิดชั่วครู่ก่อนจะตบกระเป๋านำวิญญาณแรกกำเนิดซึ่งถูกผนึกด้วยทรงกลมกฎเกณฑ์ออกมา ทว่าก่อนที่มันจะตกลงไปในมือหวังหลิน กลิ่นอายแห่งความตายกดขี่พุ่งเข้ามารับทรงกลมกลับเข้าไปในใจกลางพายุความตาย วินาทีนั้นหวังหลินลืมเลือนทุกสิ่ง ลืมแม้กระทั่งความห่างชั้นระหว่างทั้งสองคน แววตาเปลี่ยนเป็นแดงฉาน แสงสีแดงออกมาจากตาที่สาม
ท่านกำลังจะทำอะไร หลังกลิ่นอายแห่งความตายห่อหุ้มรอบลี่มู่หวาน หวังหลินร้องคำรามพลางพุ่งออกไป ลงศพพ่นลมหายใจเย็นออกมา กลิ่นอายแห่งความตายอีกหนึ่งสายพุ่งใส่หวังหลิน วินาทีนั้นหวังหลินบ้าคลั่งไปแล้ว เปิดตาที่สามโดยไม่ลังเล แสงสีแดงแผ่ออกมา และร่อนลงใส่กลิ่นอายแห่งความตายซึ่งมีเป้าหมายหาหวังหลิน กลิ่นอายแห่งความตายแตกสลายทันที หวังหลินเคลื่อนร่างดุจสายฟ้าเข้าหาทรงกลมกฎเกณฑ์ซึ่งมีลี่มู่หันอยู่ข้างใน หนวดหู ข้าดึงพลังชีวิตเจ้ามาครึ่งส่วนและเอามาใช้กับวิชาเจ็ดยามเย็น น้ำเสียงดังสะท้อน ร่างหวังหลินหยุดลง จ้องลงศพเบื้องหน้า ดวงตาเผยความเย็นเยียบ ทรงกลมกฎเกณฑ์รอบลี่มู่หวานแตกสลายภายใต้กลิ่นอายแห่งความตาย หวังหลินรู้สึกเจ็บปวดในใจ วิญญาณลี่มู่หวานลอยขึ้นกลางอากาศโดยไม่ได้บาดเจ็บ เช่นนั้น เจ้ามาก็เพื่อเปลี่ยนวิญญาณที่สูญเสียพลังชีวิต และถูกยัดเยียดให้อยู่ต่อ ไม่สงสัยเลยว่าเจ้ามาหาข้าเพื่อใช้วิชาเจ็ดยามเย็น หวังหลินขบคิดเงียบๆและมองลงศพตรงหน้า อย่างไรเสีย ถ้าข้ามีพลังเต็มเปี่ยม และใช้วิชาเจ็ดยายามเย็น ข้าสามารถทำให้มันฟื้นคืนกลับมาได้ แม้แต่การปลุกนางข้าก็ทำได้ ทว่าตอนนี้ข้ามั่นใจเพียง3 ใน 10 ส่วนเท่านั้น ขณะพูดขึ้นมา ทะเลกะโหลกมีดวงตาหลายดวงส่องสว่างขึ้น จากนั้นกลิ่นอายแห่งความตายห่อหุ้มรอบหวังหลิน หวังหลินไม่ได้ต่อต้าน มันดึงพลังชีวิตออกมาจากเขา ซึ่งก็คืออายุไข ขณะที่พลังชีวิตเขาหายไป เส้นผมเปลี่ยนเป็นขาวโพลนและหลุดลง ร่างกายค่อยๆ แห้งเหี่ยว ผิวหนังเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น ใบหน้าค่อยๆ แก่ขึ้นจากชายวัยกลางคน จนกลายเป็นชายชรา โดยมีรูปลักษณ์เดิมซ่อนเอาไว้ในใบหน้าอย่างเบาบาง ดวงตาหวังหลินหมองมน ความอ่อนแอเพิ่มขึ้นหลายเท่า กระทั่งรู้สึกว่า
บางอย่างเรียกหาเขาจากความว่างเปล่า ราวกับมีพลังสายหนึ่งกำลังโบกมือให้เขา และต้องการพาเขาไปด้วย หลังจากฝึกเซียนมาเกินกว่าพันปี หวังหลินจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าพลังนี้คืออะไร นี่คือวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ของสวรรค์ เขาไม่ได้มีอายุไขเหลืออยู่มากนัก และวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่นี้จึงเรียกหาเขา เช่นเดียวกับที่เกิดกับลี่มู่หวาน เมื่ออายุไขเขาหมดลง เขาก็จะตาย
จบ EP141 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทยได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ